เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอนโยคีหมีแพนด้าไม่อยากเป็นหลินฮุ่ยหลินปิงณวัดท่าม้วย เอานักเรียนวันนี้เรียนเรื่องสัตว์โลก สปีชีส์ที่มีโชคแก่เหลือหลาย ครูให้ดาวหอยหรือเต่ากาไก่ควาย กุ้งทะเลใครจะทายยกมือมา ปู่แอดเลยว่าไงเธอเดามาซิ ผมคิดว่าหอยจิมิน่าศึกษา เห็นอยู่นานตายยากแท้แม้ชรา เมียก็เยอะหอยปากอ้าในต้มยำ บีบมะนาวสับตะไคร้หอมฉุยฉุยโหระพามะกรูดยุ่ยอาหารค่ำ หอยนางรมหอยตลับลำแตะลำ แต่เดี๋ยวสิคุณครูถามเรื่องอะไร หอยใกล้ตายครูสายหน้าแอดตอบผิด แอดตกรอบกูนั่งบิดทนไม่ไหว ครูครับครูผมรู้แล้วตัวอะไร ตัวช้างไงไม่ยอมตายอยู่พันปี ครูตกใจสัตว์อะไรใครสั่งสอน ช้างตัวใหญ่งางอนงอนหางชี้ชี้สิบสองรอบอายุช้างหกสิบปี แก่รุ่นป้าคิดให้ดีตัวอะไร กูยกมือครูไม่มองเลือกโทนี่ ตอบมาซิประการังแถวแถวไหน โทนี่กดเฮ้กูเกิลตอบไวๆ ถามหุ่นยนต์โรบอทร้ายฉายภาพโชว์ ส่วนอีตูบวิ่งไปเปิดห้องสมุด สารานุกรมกี่สิบชุดกลับกลวงโบ หลวกแดกหมดไม่เคยอ่านซื้อไว้โชว์ ตู้หนังสือแบบโก้โก้ไม่เคยมี มีแต่รูปฝาผนังกับรูปพระ มีทองเปลวเน้นธรรมะตูบกลัวผี พระหันหลังเบื่ออีตูบพ่อตัวดี แม้โดนไล่ตูบไม่หนีตีไม่ไป ครูเฉลยพระหมื่นปีพระแสนดอก อยู่พันปีจนหัวงอกเคยเห็นไหม เดือนสิงหางานวันเกิดรูปกระจาย เสือกผมดำรูปสูงใหญ่รูปจอมปลอม ไม่ตรงปกปกไม่ตรงสังขารร่าง แก่หัวงอกเสือกแอบอ้างอ้วนกลับผอม โฟโต้ช็อปปากแดงแจ๋หวังเมามอม พันปีแล้วผมโดนย้อมเป็นสีดำ แก่ให้เป็นอย่าใส่วิกอย่าทาแว็ก เลอะเลือนแล้วมุกแม่งแป๊กมาขายขำ เป็นแม่หอยสอนลูกด้วยเรื่องเวรกรรม อย่าโอมากความระยำทำกับใคร เอาจบจบวิชามารวิชาสัตว์ อายุยืนเห็นชัดชัดยายอยู่ไหว ใส่แพมเพิร์สเก้าร้อยปีหรือยังไง เกิดนานแท้หรือกราบไหว้วงแวมไพร์ เอาอีกเรื่องเดือนมีนาปีหกห้า สองโยคีโดนคนด่าทนไม่ไหว โยคีปอโยคีเบิร์ดทำคนตาย ดาราดังต้องจมหายเจ้าพระยา คนก็ตามข่าวตีสามข่าวสองทุ่ม ตามครึ่งเดือนคนวิ่งรุมเพราะกังขา ทั้งประเทศตาดำหมดเรื่องค้างคา มันติดใจว่าใครฆ่าเฝ้าหน้าจอ พอโยคีหนีไปบวชวัดท่าม้วย จะม้วยมอนจะแดกบ๊วยกันไหมหนอ เหล่านักข่าวก็ตามติดไปดักรอ สองโยคีก็ทดท้อขอส่วนบุญ พี่นักข่าวผมไม่อยากเป็นหลินฮุ่ย เป็นช่วงช่วงหมีพุงพลุยผมชักฉุน ไม่อยากเป็นบักหลินปิงไผ่ละมุน แดกไม้ไผ่กลิ้งคลุกฝุ่นแถวเชียงราย แล้วกลิ้งมาเชียงใหม่สู่อยู่สวนสัตว์ กลิ้งมาต่อข้ามจังหวัดหมีตัวร้าย มาถึงวัดชื่อท่าม้วยเหนื่อยจะตาย กลิ้งไปเรื่อยอยากจะไปเขากระโจม ตำรวจที่คุมชายแดนวิ่งไล่หมี ห้ามเที่ยวเล่นหมีโยคีไม่สุขสม หมีแพนด้าเศร้าเสียใจหมีพุงกลม กลับเข้าวัดนอนระทมอมกล้วยรอ แค่เก้าวันที่ขอบวชสวดอุทิศ แดกข้าววัดแนบสนิทพระหัวหมอ ดูดวงเก่งคนก็ด่าคอวยอ หลายคนเริ่มขู่ฟ้อฟ้อกลายเป็นงู กลอนตอนนี้ว่าด้วยเรื่องแอนิมอล ที่เกิดยุค New Normal ปีฉลู หมีแพนด้ามาอยู่วัดคนตามดู วัดท่าม้วยตายหรืออยู่สู้หลายทาง ศรีสุวรรณมาฟ้องสื่อเรื่องหลวงพี่ เสือกบวชพราหมณ์ผิดวิธีเหมือนบวชสาง ลงผมอีกโกนคิ้วอีกเดินสายกลาง เป็นครึ่งพระอีกครึ่งร่างเป็นโยคี ประดักประเดิดบวชแบบใหม่ได้ไงวะ ศรีสุวรรณร้องเอะอะเหมือนเห็นผี วัดท่าม้วยระทวยทดใจไม่ดี ทั่วประเทศยกนิ้วชี้แผ่นนิ้วกลาง หลังบวชให้สองแพนด้าสองโยคี ทั่วประเทศตามขยี้เริ่มเมินหมาง สติกเกอร์วัดท่าม้วยบนรถราง ขูดทิ้งเลยรถสว่างในบัดดล ศรีสุวรรณร้องเถระสมาคม ท็อปฟอร์มเหมือนว่าวโต้ลมฟ้องหลายหน ตอนต้นปีตีสมปองทิศหน้าทน บุกรุกป่าอลวนแอบลนลาน ไปโกงช่องทีวีพูนปูนร้อนท้อง ฉีกสัญญาไร้สมองเกิดมาผลาญ เนรคุณคนให้บ้านคนเจือจาน คนให้ข้าวให้อาหารให้งานทำ ศรีสุวรรณตบสมปองแสงส่องสี คนตบมือบอกว่าดีส่วนช่องสาม บอกให้หยุดโหนแต่เช้าเรื่องลุกลาม ให้พี่หมวยนักข่าวงามมาทำแทน มาบัดนี้ตบหลวงพี่ศรีอุเทน ฟาดหางใส่ให้กระเด็นถวายแหวน ศิษย์ท่าม้วยห่วงครูบาอยากรับแทน ศิษย์มากมายเป็นล้านแสนเร่เข้ามา มีพระเอกสกิดใจณัฐวุฒิ น้องเบลล่าผู้ผ่องผุดและยาย่า เมียณเดชน์และป้าอ้ำพัชรา พุทธและจุ๋ยวรัทยาหน้าตาดี มาปกป้องวัดท่ามวยด้วยนะจ๊ะ โพสต์ป้องเลยร้องเอะอะอย่าวิ่งหนี รักอาจารย์ปกป้องสิร่วมพิธี อย่างเงียบนานมีไอจีไว้ทำไม โพสต์ภาพคู่ย้ำสัมพันธ์ฉันก้นบาท แกงนักข่าวออกประกาศแถลงไข ว่าโยคีหมีแพนด้าตัดสินใจ สารภาพเกิดอะไรในเรือยนต์ พอถึงวันเวลานอจ้อผิดเรื่อง บอกโดนล่าทหารเหลืองเต็มถนน อ้าวอีควายเสียเวลาอีน่าทน หลอกนักข่าวประชาชนบวชทำไม ใจเสาะแท้บารมีไม่บังเกิด บวชสองวันศีลล้ำเลิศก็หดหาย ไปกองฟอนปลดปล่อยผีไปทำไม แม้เณรแอร์ยังกล่าวไว้สายมน เพราะเณรแอร์เคยย่างเด็กทำลูกกรอก แอร์แอบมองพระหัวถอกแอร์ฉงน สูตรค่อยเหรอพุทธปนพรามเหมือนเล่นกล สังฆราชออกมาบ่นบ้างปะไร หัวหน้าสงเงียบแท้หนอรออยู่นะ ศรีสุวรรณพร้อมปะทะไม่ให้ท้าย นาทีนี้นาทีทองตีให้ตาย ฟาดจงอางงูพิษร้ายต้องฟาดแรง ไม่อย่างนั้นมันออกล่ามาล้างแค้น ศรีสุวรรณต้องวางแผนก่อนแถลง วัดท่ามวยมีดาราเป็นกำแพง มียาย่าปากแดงแดงเมียพี่แบ เว้นมดดำไม่รู้จักไม่เคยคบ แต่กรรชัยน้อมประนบมดดำแฉ ว่าพี่หนุ่มไปท่ามวยไปเทคแคร์ ยามทุกข์ร้อนพระช่วยแก้แผ่ผลบุญ อ้าวพี่หนุ่มมีอาจารย์อยู่ท่ามวย กูเพิ่งรู้ชักไม่สวยรวยกระสุน โอ้ยปวดหัวเรื่องโยคีชุลมุน พี่หนุ่มขาเลิกอุดหนุนพระอุเทน จบตอนโยคีหมีแพนด้าไม่อยากเป็นหลินฮุ่ยหลินปิงณวัดท่ามวย
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี